จะไปเล่นเกมแล้ว
ไม่เขาจะแต่งหน้า
Ajumma.
ไม่เอาไปอะไรวะเนี่ยฮะตั้งนานไม่ร้อง
3 2 1
อะไร
ขึ้นมา
อะไร
ทุกคนวันนี้นะคะเราตื่นมาเป็นฝาแฝดกันเราจะใช้ชีวิตตัวติดกัน1 วันมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
ถามสักคำไหมยังฉันอยากเตียบแกไหม
ทำไมอ่ะ แกนอนที่ฉันสู้แรงแกไม่ได้นะ1 2ขึ้น ปากฉันเหม็นเหรอ
แกอย่าถาม
งั้นเดี๋ยวฉันไปแปรงฟันก่อนปากจะได้หอม
โอ้โหแปรงมากี่ปีแล้วไม่หายเหม็นสักที
ปะ เฮ้ยลุกช้าๆดิ
ไอ้ดิ
ถ้าอย่าดึงอย่างนั้นดิโอ๊ยขึ้นมากัน1
ยัง
2 อิช อึดอัดได้อย่าแย่งที่ออกไป โอ๊ยอึดอัด เดี๋ยว เราจะผ่านประตูนี้ได้ด้วย2 คนป่าวะ
ไม่ยอม
แปรงฟันก่อนเดี๋ยวป้าไม่ แปรงสีฟันเงี้ยนะอันนี้อะดิบานใช่
เฮ้ย อย่าดูอย่ามันหลอกเปลี่ยน
ทุกคนแปรงสีฟันนะชีนะคะปกติก็จะเป็นบานอย่างเงี้ยแหละ
เฮ้ย
บีบให้ด้วยครับ
มีอะไร
ไม่ใครจะบีบให้เขาอะนะ ไม่น้อยปกติใช้เยอะมากเลยครับ เออพอ
ถุยดีดูดน้ำได้เนี่ย ไอ้หลอกกันนะขี้
ฮะ ทันไม่เอาไปไหน ทันยา อันไปก่อนต้องอันขี้ไม่งั้นแกจะขี้ยังไง ฉันแปรงฟันแล้ว
โอเคเฮ้ยอย่างนี้ฉันก็เห็นข้างในหมดเลยจริง
ใช่ คนก็เห็นว่าฉันติดเสื้ออยู่นะ ต่อมานะคะทุกคนดูหน้าเราดิเขายังไม่ได้แต่งหน้าเลยเป็นผู้หญิงตื่นมาแปรงฟันล้างหน้าเสร็จก็ต้องแต่งหน้าแกไม่เคยเข้าใจหรอกว่าทำไมเขาถึงช้า
ฉันไม่เคยเข้าใจหรอกว่าทำไมฉันแต่งหน้าฉันไม่เคยแต่งหน้า
ทุกคนพอเรามาตัวติดกันอย่างนี้นะคะทัชจะได้เข้าใจค่ะว่าทำไมผู้หญิงถึงแต่งหน้าช้าไป ลงข้างล่างอีก
เสียเวลาเนี่ยมันยังต้องมาอยู่อย่างนี้หนึ่งเนี่ย
ไม่ได้แกต้องรอฉันแต่งหน้า
ฉันจะไปเล่นเกม
โอ๊ยแกต้องรอฉันแต่งหน้า
แต่เนี่ย หน้าแกมันแต่งมาแล้วนี่
ฉันยังไม่ได้แต่งแกดูปากกับคิ้วฉันยังไม่มีเลย
แต่ทารองพื้นอะไรมาหลายเท่าไหร่แล้วดูรูดปุ๊บโอ้ แป้งเป็นสีเทาโอ้โหหน้าเทา จะไปเล่นเกมแล้ว
ไม่ถ้าเขาจะแต่งหน้าก่อนอื่นนะคะจะต้องเขียนคิ้วก่อนแต่วันนี้ใช้ได้แค่มือเดียวคือมือขวาก็ยังโชคดีของเขาถ้าใช้มือซ้ายเนี่ยยุ่งเลยทุกคน
นานจังเสียเวลามากเลยเนี่ย
ก็มันต้องแต่งหน้ามันใช้เวลา ทำไมคิ้วเป็นแบบเนี้ย คิ้วไม่เท่ากันแล้วทัดแกอยู่นิ่งๆต่อมานะคะปกติเขาจะต้องกรีดตาด้วย อุ๊ยลืมใช้มือนี้
เฮ้ย
ช่วยหมุนหน่อย ช่วยหมุนหน่อยครับ
โคตรจะพาละ จึงจึงจึง
ปกติเขาต้องง้างตาตรงเนี้ยเพื่อจะกรีดอายด้านล่างแกช่วยฉันหน่อยดิ อยากให้เอา
ยังไม่ได้ขยับอะไรเลยแกขยับอยู่คนเดียวเฮ้ย
มันดูเละๆไงไม่รู้ตอนนี้นะคะมันแบบว่าโคนขนตามันยังไม่ได้ถูกปิดปกติเขาจะใช้มืออีกมือนึงดึงหนังตาขึ้นอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้เขาได้มือแค่มือเดียวแกต้องช่วยฉันแล้วล่ะพี่
อะไรอีกเนี่ย
ดึ ง
มันไปไม่ถึงเนี่ย
ไม่ได้ตรงนี้
นี่เนี่ย
อุ๊ย น่ารู้แล้วว่า เสร็จแล้วนะคะทุกคนแต่งหน้าด้วยมือเดียวนะคะเอาจริงสำเร็จกว่าที่คิดนะคะแต่ก็มีจุดผิดพลาดนะดูดิเนี่ยเห็นป่ะมันเปรอะเนื่องจากทัชชี่นะคะมันเอามือมันมาถูขึ้นไป
นี่เนี่ย
อุ๊ย แกทำอะไรฉันทำภารกิจของฉันเสร็จอันนึงแล้ว
ฉันจะเล่นเกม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 
แล้วฉัน ให้ฉันอยู่ตรงไหนวันนี้ตัวติดกันนะ ทุกคนเอาจริงป่ะตอนนี้คือหิวข้าวมากตั้งแต่ตัวติดกันอย่างนี้นะคะรู้สึกใช้พลังงานเยอะกว่าที่มันจะเป็นอีกอะรู้สึกเหนื่อยต้องลากก้อนอะไรไปด้วยไม่รู้เนี่ย
ใช่ จะไปไหน
ฉันจะไปกินข้าวไป
ไม่ไปทำไมบ้าเขางงหมดเป็นบ้าอะไรเนี่ย
ทุกคนก็ได้ค่ะรู้สึกว่าถ้าเราไปทั้งตัวติดกันอย่างนี้นะคะเราคงลำบากหน้าดูดังนั้นเดี๋ยวสั่งอาหารมากินก็ได้ค่ะเข้าเลย
ได้
Shopee กินอะไรดีนะ เอากินง่ายๆและอร่อยดีกว่านี่ไหม
ฉันอยากกินเส้น
ไป เราอาหารมาส่งค่ะ ทุกคนและนี่นะคะคือสิ่งที่เราสั่งมาค่ะ นี่พลานโด Spicy Stir Fry เทมเซ ราเมงที่เป็นตำนานความแซ่บสูตรมาจากร้านดังในโซลกว่า 40 ปีเลย มาลองทำกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก็ไม่รู้จะทำรอดไหม
เราจะนั่งกันยังไงอ่ะมันไม่ได้
นั่งได้ดิอย่างเงี้ยคนละที่ วัตถุดิบที่เราซื้อมานะคะ มีไข่ไก่ไส้กรอก กุ้ง และแน่นอนนะคะ ก็ต้องมี
พาโด
พาโด spicy ด้วยต้มน้ำเลย เปิดขวดครับ เก่งไว้นะ
เฮ้ย
1 2 1
เฮ้ย
เฮ้ยได้แกะง่าย
ด้วยพลัง ของเราสองคน ใส่เส้นไปเลยโอ
อุ้ย้เส้นใหญ่มาก
เส้นสวยเส้นสวยอันนี้เราก็ต้มไว้5 นาที
<laughs> ต่อมานะคะ เราก็จะมาทำเครื่องเคียงของเรากันค่ะ หั่นไส้กรอกครับ
จะหั่นยังไง ฉันขอเป็นคนหั่น
แกจะหั่นเหรอ
ฉันจะเป็นคนหั่น เฮ้ย อันตรายนะเนี่ยน้ำหนึ่ง
ต่อมานะคะทุกคนเราก็จะมาใส่ซอสสไปซี่กันค่ะปัดเลยไอ้น้อง
ใครน้องแก โอ้เข้มข้น
อุ้ยน่ากินนะ ดูแซ่บมาทุกคนคลุกเลยเอาคนละมือ
มันไม่ได้ตะเกียบมือเดียว
<laughs> ทำได้แค่นี้ทุกคน
กินแบบเผ็ดๆหอมๆมาเลยนะ
ว้าวต่อมานะคะทุกคนเราก็จะมาแอดสาหร่ายอบแห้งกันค่ะแกจะไปข้างหน้าหรือไปข้างหลัง
ฉันจะไปข้างหน้า
โอเคงั้นฉันไปข้างหลัง1 2ไม่ใช่1 2
<laughs>
เส้นดูเหนียวนุ่มมากค่ะ ทุกคนเผ็ดมากแถมเส้นยังเหนียวนุ่มตามแบบฉบับพาโดเลยนะคะตำนานความแซ่บจากโซที่แท้จริงฮาร์ดแกงกินไม่ได้หรอทำไมแกตักช้า
เฮ้ยนะ ขี้ตะเกียบมือซ้ายเป็นไหมล่ะ สนุกหนับเผ็ดมาก โอ้ยเผ็ดจริง
จริง
แซ่บมาก
เขาบอกว่าถ้าเรายิ่งแอดพวกแบบเนื้อสัตว์อะไรเข้าไปนะคะจะยิ่งฟินมากขึ้นด้วย
อร่อยมากนะแบบไม่มีความติดหวานเลยอ่ะอันเนี้ยเผ็ด สะใจโคตรโคตรบอกเลย
ทุกคนเราจะใส่เนื้อสัตว์เข้าไปนะคะ
ทุกคนดูโคตรน่ากิน
ที่สุดอ่ะ
โอ้โห
ทำไมมันดูดีขนาดนี้
นั่นสิ
นี่เราช่วยกันทำไหมเนี่ย
ด้วยพลังของสองเรา ถ้ามีแค่คนเดียวน่าจะทำได้สวยกว่านี้ ตักคนเดียวนี่ชีสหมดจานเลย
<laughs> เผ็ดมาก มันมีความเผ็ดที่แบบไม่หวานอ่ะ กินพาโดเปล่าๆนะคะ ก็แซ่บฟินแล้วอ่ะ ถ้าใครอยากมาแซ่บฟินอย่างเขานะคะ ก็นี่เลย ดูได้เลยนะคะว่าซองเนี่ยจะเป็นสีดำวันตอนนี้นะคะพาโดเนี่ยเขามีโปรโมชั่น Taste of Korea ที่ Top Market ค่ะ ราคาพิเศษ 29 บาท
ที่ Lazada หรือ Shopee นะครับทุกคนลดราคาแรงมากไปลองดูโปรโมชั่นนะครับตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมถึงวันที่13กรกฎาคมรีบไปจัดด่วน
ติ่งเกาหลีอย่างเรานะคะพลาดไม่ได้นะ บอกเลย
ฉันจะเล่นยังไงฉันกดไม่ได้ แขนฉัน มันแตกหนอ ออกมา
ไม่มี ไม่มี ไม่มีแตกหรอกนะแกอยากให้ฉันช่วยอะไรก็บอก
โอ้ยมันเล่น
เพราะตอนนี้ฉันเป็นแขนขวาของแก
ไม่เอาอ่ะไร้ประโยชน์มากเลยแขนขวาโอ้มันเล่นอะไรไม่ได้เลยอะทุกคนมันเล่นไม่ได้อ่ะ
เล่นได้ ลองสักตามา
ไม่เอาอ่ะ
ฉันจะเป็นแขนขวาที่ดีให้แกเอง
มันจะเล่นยังไงวะ
เราจะต้องทำทุกอย่างไปด้วยกันให้ได้ รวมพลังเป็นหนึ่ง
Match found.
เลือกตัวเลือกตัว
เฮ้ย เสียงมันจริงจังเหรอ
เอาตัวนี้ตัวนี้
เอาตัวนี้เหรอ
เอาก่อน ก่อนดิแค่เดินให้ตรงดิซ้ายนะซ้าย
ซ้าย ซ้ายทางนี้
ซ้าย
ซ้าย
ขวา
ขวาทะลุ
โอเครอนี่มันจะออกมาจากตรงนี้เล็งเลยเล็ง
เขาเป็นคนยิงเหรอ
เล็งดิเล็งเล็งตรงนี้ดิ
ใครอะไหนยิงไหนอะ
มันยังไม่มีเลย เฮ้ยขวาขวาอยู่ในห้องนี้อยู่ในห้องนี้เล็งเล็งเล็งรอนะพอมันออกมายิงเลยนะ
ใครยิงเลย ไหนอะ
รอยิงยิง ยิงยิงยิง มาขอ ไม่เล่นละ
ปล่อยไว้อย่างนี้เพื่อนไม่ด่า
ช่างแม่งเล่นเมื่อกี้โดนด่า
ใครเล่นอันนี้อยู่ขอโทษด้วยนะคะ
สงสารกูด้วย
อะไรอีก เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ แกมีมือเดียววันเนี้ย
ตัดแล้วขาดได้แล้ว
ไม่ได้อย่าออกนะแกมีมือเดียววันเนี้ยไปกินข้าว
เอามือแกเข้ามาเอามือแกเข้ามาดิเอามือแกเข้ามา ฉันจะนอนกับแมว ฉันจะนอนเล่นกับแมวโอ้ย ฉันจะนอนเล่นกับแมวมันจะกัดมือฉันแล้ว
เอสมา เอสมาลูก
มันจะกัดมือฉันแล้ว
โอ้ จะนอนนะทัศแกจะเล่นกับแมวทำไมฉันจะนอน เขานอนได้แค่นี้เองเหรอวะ
ถามใช่ไหมฉันนอนได้แค่ไหน
เขานอนไปเลยไม่ได้จริงๆเหรอ
ทุกวันนี้รู้สึกเหมือนโดนผูกคออยู่เนี่ย
เราไปสูดอากาศข้างนอกกันไหม
ไป
ไปนั่งสบายไหมทัศ
ถามมาได้ฉันนั่งทับไอ้แข็งแข็งอยู่เนี่ย
สงสัยคอนเทนต์นี้ EP นี้จะมีแค่ครั้งเดียว ดูจากหน้ามันดิมันทรมานจริงอะทุกคน
พอละ
นี่น้ำอย่างใส
เฮ้ยปลามีปลา อ้าว
ไหนปอฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นนก ที่กำลังมองอะไรอยู่ไม่รู้
เรามาทำอะไรที่นี่เนี่ยจุม่า
เราก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็แค่ไม่มีอะไรทำก็เลยมาเดินเล่นนะคะ
เฮ้ยปลามาว่ะ ฉันจะลองอยู่ใกล้ๆมัน เนี่ย
แกห้ามตก
คือ ปลามันฉลาดมากเลยเว้ยทุกคน
จริง
คือเราแค่เดินมามันเดินมาหาอาหารแล้วอะ
เหมือนมันรู้ว่า
ปลาวิ่งหนีเลยเสียงแก
ทุกคนน่าจะชี้ตกคือเขาตกนะบอกเลย
กะจังวะ
แกเดินพร้อมกันดีมันจะได้ไม่ต้องไม่ชนกันเดินพร้อมกัน1 2
ซ้าย ขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย
เห็นไหม เดินสบายขึ้นเยอะเลย
ซ้าย
ไปไหน เราจะไปดู Netflix
นั่งรีนู่น
นั่งยังไงนั่งไม่ได้ เราไม่สามารถห่างกันได้เลยทัศแกมันนั่งได้แค่นี้จริงๆเว้ย ก็เป็นยังไงบ้างคะกับ EP นี้ Challenge ใช้ชีวิตตัวติดบอกเลยนะคะว่าเป็น EP ที่เหนื่อยมากมันเหมือนแบบว่ามีอะไรหนักๆอะลากไปด้วยตลอดเวลาเลยนะคะ
ฉันรู้สึกเหมือนเจอวิญญาณสัมภเวสีเกาะติดอยู่เนี่ยอ้าวแล้วนี่อะไรเนี่ย
เนี่ยค่ะทุกคนก็นี่ไงที่เรากินเมื่อกี้ไงนะชี่พานโด Spicy Stir Fry เทมเซ ความแซ่บนี้ต้องไปลองกันให้ได้นะคะ ถ้าใครอยากกินแบบเขานะคะก็ไปซื้อได้เลยนะคะที่ Shopee Lazada ร้านค้าชั้นนำทั่วไปหรือว่าในเพจของพานโดไทยแลนด์ก็มีค่ะ
ไม่ต้องบินไปถึงเกาหลี
ใช่
ก็แซ่บได้
แต่ว่าตอนเนี้ยเขากระทะจะต้องตัวออกจากกันได้แล้วทุกคนเพราะเราได้
เสื้อนี้ทิ้ง
รวมร่างกันมานานเกินไป เฮ้ยโอ้ยก็ได้พี่เด็กเสื้อขาว
อ้ายแยกล่าง มันเกิดใหม่มาจาก
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะและอยากให้เขาเนี่ยมาทำอะไรอย่างนี้แล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้เลยนะคะว่าถ้าตัวติดกันคราวหน้าจะให้เราไปทำอะไรบ้าง
ไม่ ไม่
วันนี้เวลานะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe อาจุมาด้วยนะคะ
ไป ไม่
เจชี เดี๋ยวใช้ EP หน้า